เขาเกี่ยวแลนหรือไหม
เขาเหยียบไปเลย
เหยียบไปเลยบัดเนี่ยเขาไปลื้อเบื้องข้างล่างบัดเนี่ย
ครับ
มาเนี่ย
เดี๋ยวสิสาธิตเอารถลง งานหน้านะครับ มุมนี้นะ
ใส่เกียร์เต้าหนึ่งแล้วก็พัน ให้มันจำนะครับ เวลาเขาลง ถ้าเขาเกี่ยวเขาออกแล้วน้ำมันเขาตีเขา
วิธีลงที่ปลอดภัยนะครับ
อันนี้เขาเบรกได้สิ
แมนครับพ่อก็เบรก
ควบคุมเบรกน้ำ
แมน
ครับลงมาก็ไปเลยครับบัด
สอนหอดวิธีลงนะครับ ปลอดภัย <laughs> ถ้ามีเขาเกี่ยวนี่ได้เกี่ยวไปเบิ่งเลยฮะ
เดี๋ยว
เอาเจ้าของคนอยากลองนะครับ โอ้300 กว่ากิโลนะครับ จากเขมราฐมา จังหวัดขอนแก่น
ซ้ำสบายครับซ้ำไปซ้ำได้ครับได้ ถ้าเขาต้องลงข้างล่างครับเพื่อความปลอดภัยครับ ถ้าชอบ เขาจะคุ้ม ได้ เข้า
<laughs> ต้องลงข้างล่างนะครับจะปลอดภัยนะฮะมัน
เดี๋ยวนะ
ถ้าเขานั่งเนี่ยมันจะเดืองนะครับ
โอ้เมื่อเบรกออกครับ ถ้าเขาชอบพวกกัน
ได้แก๊บเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งกัน <coughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับต้องอยู่ ด้านข้างนะครับ
ลง ยาว
นี่ ขับง่ายครับรถอันนี้ <laughs> ให้เพิ่นใส่เกียร์กระต่ายไปเบิ่งเลย
ใช้เกียร์กับใต้เกียร์มันจะไม่ใช่ เฮ้ยใต้เดี๋ยวพ่อถูกสามรอบ
กระต่ายมันจะไวขึ้นครับมันจะไวขึ้น
ต้องไปเดี๋ยวผมลองให้เขาว่าจังหวะบ้างของมัน ได้ อันนี้คือตัวหนึ่งได้ครับเกียร์หนึ่งครับเกียร์สองเกียร์สามก็ไม่ โอ้
เขาสามารถพักเกียร์เขาเลยครับเขาไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคาดมัน พักเขาพักเกียร์เขาเลย เขาพักเกียร์เขาเลยครับแมน
ไปเกียร์สามเลยนะไม่ต้องเหยียบเบรก
สไตล์3นะครับ ให้หน้าเพิ่นก็จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวง่ายนะครับให้ใหญ่ๆแนวนี้
เบรกก็ได้เห็นบ่ เหยียบได้เลยเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไม่ได้เข้าช่องอะไรว่า
ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะฮะ